เปิดรับออเดอร์แล้วค่ะ ปังๆ เบื่อค่ะ ไม่อยากอยู่เฉยๆ ไม่อยากเที่ยวบางทีก็มีความรู้สึกว่าคนเราต้องทำอะไรที่มันเป็นรายได้เสริม เป็นอะไรที่มันรู้สึกมีคุณค่านะคะ จริงๆไม่ทำงานก็อยู่ได้แต่ไม่อยากอยู่เฉยๆค่ะ เพราะว่าทุกคนต้องใช้เงินในการดำเนินชีวิตนะคะ เงินคือสิ่งสำคัญ แต่ว่าไม่ใช่ปัจจัยสำคัญในการดำเนินชีวิตนะคะ สิ่งที่สำคัญสุดคือความสุขค่ะ แล้วแหม่มก็ชอบทำกับข้าวนี่ค่ะ วันนี้นะคะ ครัวสิงโตนะคะทำไข่เจียวหมูสับค่ะทุกคนเห็นไหมคะ หมูสับ ไอ้ไข่เจียวแหนมค่ะ แหนมนะคะ อันนี้ไข่เจียวแหนมค่ะ ออเดอร์ค่ะ ตอนนี้ขายอาหารตามสั่งแต่ขายตามออเดอร์นะคะ จะไม่ได้ขายแบบว่า อันนี้นะคะ เปิดหน้าร้านนะคะ เปิดแค่ที่บ้านออนไลน์ค่ะ รับเป็น pre-order ค่ะ วันละ 20 กล่องพอแล้วค่ะ แล้วก็ภูมิใจขอบคุณสำหรับทุกออเดอร์นะคะ พี่อ้อยนะคะ ที่ให้การสนับสนุนน้องนัทพี่แหววนะคะ แล้วก็ทุกๆคนพี่นกอเมซอนนะคะ แล้วก็ทุกๆคนที่ให้กำลังใจนะคะ ว่าสิงโตทำได้ สิงโตทำอาหารอร่อยขอบคุณนะคะ อยากให้เพื่อนๆลองชิมดูนะคะ นี่ค่ะไข่เจียวแหนม น่าทานไหมคะทุกคน ราคาเบาๆค่ะ พร้อมข้าวสวยร้อนๆ60 บาทค่ะ แต่อันนี้คือทำเอาไว้สำหรับ2ที่นะคะไว้กินตอนเย็นด้วยทำกับข้าวเสร็จก็เอาไว้กินตอนเย็นด้วยค่ะ เห็นไหมคะ ครัวสิงโตวันนี้น้ำซอสผัดไทยค่ะเพื่อนๆผัดไทยจริงๆมันไม่ยากนะคะ อยู่ที่เราทำน้ำซอสค่ะ เห็นไหมคะ กุ้งเน้นๆเลยค่ะ ครัวสิงโตมีของอร่อยค่ะ อันนี้เต้าหู้ค่ะ ต้องผัดไว้ก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้มันเละค่ะ กุ้งแห้งไข่ค่ะ มีแต่ของวัตถุดิบดีๆค่ะ ครัวสิงโตอยู่ในสวนอนาคตจะขายตามนี่นะคะ ห้อยขาค่ะในสวนค่ะ เปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์ค่ะ เห็นไหมคะ คนเรานะคะ เราต้องให้ตัวเองมีคุณค่านะคะ เพื่อนๆ อย่าคิดว่าการที่เราเขาเรียกว่าไงอะเราต้องมองว่าเราไม่มีงานทำแต่เราก็มีความสามารถอย่างอื่นได้นะคะ เราเก่งถนัดอะไรเราก็ทำสิ่งที่เราถนัดนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องทำงานตลอดชีวิตนะคะทำของเราเองดีกว่าค่ะ เราทำให้เขารวยใช่ไหมคะ เราก็รวยเองได้ค่ะ แล้วแหม่มก็มีความเชื่อค่ะว่าแหม่มก็รวยเองได้ โดยที่แหม่มไม่ต้องเป็นลูกน้องใครค่ะ อันนี้แหม่มก็ทำของแหม่มคนเดียว น้ำซอสผัดไทยก็ทำคนเดียว อะไรก็ทำคนเดียวค่ะ ไม่ต้องการใครมาช่วยค่ะ เพราะว่าแหม่มเป็น pre-order แหม่มไม่ได้ทำแบบว่า เอารวยค่ะ แหม่มเอาแค่ความสุขค่ะ เพราะแหม่มชอบทำกับข้าวค่ะ การทำกับข้าวมันคือความสุขของแหม่มค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจ ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ติดตามชมสิงโตพาเที่ยวพากินในช่อง YouTube นะคะ แล้วก็ในช่อง TikTok Lion Lucky 45 Facebook Instagram Lion Lucky ค่ะ ครัวสิงโตนะคะ มีแต่อาหารอร่อยค่ะ อันนี้บอกตรงว่าเพราะแหม่มทำรายการทำช่องคือพาเที่ยวพากิน ถ้าไม่อร่อยแหม่มไม่ทำค่ะ เพราะว่าแหม่มก็เหมือนกับทุกคนนะคะ เราเสียเงินแล้ว เราเสียความอร่อยแล้ว เราก็อยากทานของที่มันอร่อยถูกไหมคะเพื่อนๆ ถ้าไม่อร่อยเราจะทานทำไมถูกไหมคะ เหมือนกันค่ะใจเขาใจเราค่ะ แล้ววัตถุดิบมันต้องดีด้วยค่ะ ไม่ใช่คิดว่าสัตว์แต่จะว่าขายเอาออเดอร์ แต่เราเอาวัตถุดิบไม่ดี มันก็เท่านั้นถูกไหมคะแหม่มอยากให้ลูกค้าซื้อแล้ว เวลาแหม่มเปิดออเดอร์แล้วอยากทานอีก แล้วตอนนี้แหม่มทำเมนูหลากหลายค่ะ มีเมนูข้าวด้วยกะเพราหมูสับ กะเพราไก่สับ แล้วก็ข้าวผัดกุ้ง หมูกระเทียมไก่กระเทียม ผัดไทยหอยทอด แต่จะเป็น pre-order นะคะ ก็คือรับกันแค่20 กล่องค่ะ เพราะว่าแหม่มต้องทำ YouTube ด้วยแหม่มต้องทำงานของแหม่มอีกแหม่มบอกแล้วว่าการที่เราทำงานประจำมันก็ต่างกับงานอิสระนะคะ งานประจำมีรายได้ที่แน่นอน แต่ไม่สามารถทำอะไรได้หลาย ๆ อย่าง แต่แหม่มไม่ได้ทำงานประจำแหม่มทำงานของแหม่มเองเป็นนายของแหม่มเองนะคะเพื่อนๆหิวก็กินไม่หิวก็ไม่กิน แล้วก็อยากไปไหนก็ไปนะคะ เพราะแหม่มคิดว่าแหม่มไม่ได้ทำปัญหาให้ใคร แล้วแหม่มก็มีความรู้สึกว่าอะไรที่มันคือความสุขของเราเราต้องทำนะคะเพื่อนๆ การทำอาหารมันคือความสุขของแหม่มค่ะแหม่มค้นพบตัวเองแล้วว่าแหม่มชอบอะไรแหม่มชอบทำกับข้าว และแหม่มชอบที่สุดคือผัดไทยแหม่มทำน้ำซอสผัดไทยที่อร่อยจริงๆนะคะ ถามทุกคนได้ไม่ว่าจะเป็นพี่อ้อย น้องนัทน้ำซอสผัดไทยแหม่มไม่เหมือนคนอื่นค่ะแหม่มจะขายด้วยนะคะ อนาคตจะทำขายเองด้วยนะคะโดยโลโก้สิงโตค่ะ อะไรทุกอย่างมันจะทำเป็นชื่อลูกของแหม่มเพราะว่าแหม่มรักน้องสิงโตนะคะ ลูกคือทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับแหม่มค่ะ เดี๋ยวจะมาทำผัดไทยออเดอร์วันนี้วันแรกนะคะ20 กล่องปังๆ วันนี้วันที่ 20 นะคะ 20 ธันวาคม 2567 ออเดอร์ก็ 20 กล่องค่ะ พรุ่งนี้จะต้องเพิ่มขึ้นอีกเป็น 40-50 กล่องค่ะ เพราะมีตลาดน้ำค่ะ บอกแล้วว่าคนเรานะคะ อย่าอายทำกินนะคะ อย่ารอคอยวาสนาอย่าหมิ่นเงินน้อยนะคะ ได้เท่าไหร่ก็คือเงินนะคะ โดยที่เราไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน เราไม่ได้ทำให้ใครเป็นทุกข์ เราไม่ได้ขอใครกินนะคะ เป็นอาชีพสุจริตค่ะทำไปค่ะทุกคน ตอนนี้ขายออนไลน์ มันเป็นอะไรที่ work นะคะ ทุกคนไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้านค่ะ เพราะแหม่มคนหนึ่งที่จะไม่เอาหน้าร้านค่ะ เพราะแหม่มไม่ชอบขายของที่ว่าลูกค้าต้องมารอแหม่มอยากขายของที่ว่ามีออเดอร์แล้วจบ วันนี้ 20 กล่องคือ 20 กล่องไม่รับเพิ่ม เพราะมันถือว่าแหม่มได้ pre-order ไปแล้วนะคะทุกคน มันคือกติกาค่ะ ถ้าอยากทานก็ต้องรอวันพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็เมนูอาหารก็จะสลับกันไปค่ะทุกคนเห็นไหมครัวสิงโตมีแต่ของอร่อยค่ะ และอะไรที่มีความสุขนะคะเพื่อนๆทำไปเถอะค่ะ เราไม่ทำให้ใครเดือดร้อน เราไม่สร้างปัญหาให้ใคร และสิ่งที่เราทำเป็นอาชีพสุจริตนะคะ เพื่อนๆ เราควรภูมิใจกับสิ่งที่เราทำเพราะเรามีประสบการณ์ เรามีความสามารถ คนอื่นซื้อเขากิน แต่เราทำขายเราทำกินเอง นี่คือความภูมิใจของแหม่มค่ะ แหม่มไม่ใช่คนเก่งนะคะ แต่แหม่มคิดว่าแหม่มมีความพยายาม แหม่มมีความอดทน แหม่มมีความรู้สึกว่าแหม่มไม่อยากอยู่เฉยๆ มันเหมือนตัวเองไร้คุณค่า และยิ่งตอนนี้ไม่มีใครมาดูแลแหม่ม แหม่มต้องดูแลตัวเอง แหม่มต้องทำสิ่งที่แหม่มรัก แล้ววันหนึ่งแหม่มก็ค้นพบตัวเองว่าแหม่มชอบทำกับข้าว แหม่มชอบทำอาหาร แหม่มชอบทำน้ำซอสผัดไทย เพื่อนๆดูสิคะ น้ำซอสผัดไทยของแหม่มน่าทานไหมคะ แหม่มทำเองนะคะ กุ้งก็คือกุ้งดีๆนะคะ เพื่อนๆ นี่ค่ะทำเองค่ะว่าอนาคตจะทำขายใส่ขวดด้วยนะคะกำลังติดต่ออยู่ค่ะแหม่มบอกแล้วว่า คนเราทุกคนนะคะต้องสู้ เราอย่ายอมแพ้ ไม่มีใครรักเรา เรารักตัวเอง ตื่นมาคนที่ดูแลเราอยู่ข้างๆเราคือตัวเราเองนะคะ เพื่อนๆ รักตัวเองดีที่สุดค่ะ และอย่ากลัวการอยู่คนเดียว อย่ากลัวการหย่าร้าง อย่ากลัวการโสด เราต้องอยู่ให้ได้นะคะ เหมือนคุณนัทมีเรียกับคุณอ้ำ รักไม่ได้ช่วยอะไรนะคะทุกคน เขาทั้งสวยทั้งหล่อทั้งเก่งมีความสามารถทั้งรวย ยังเลิกกันได้เลย คุณเป้ยปานมาศกับคุณแฟนเขาคุณป๊อปถูกไหมคะทุกคน เพราะฉะนั้นอะไรที่เราคิดว่ามันมีความสุข อะไรที่เราทำแล้วมันสบายใจ อะไรที่เราทำแล้วเราไม่รู้สึกว่าเราไม่ได้เป็นภาระคนอื่น แล้วทำให้เราเกิดมูลค่าคือต่อยอดเราได้ เราทำไปเลยค่ะ เหมือนแหม่มทำกับข้าวนี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะ แหม่มมีความสุขค่ะ แหม่มถือว่าแหม่มไม่ขอใคร และแหม่มก็ไม่ให้ใครค่ะ เพราะทุกอย่างมันคือต้นทุนมันคือวัตถุดิบ แหม่มคัดสรรแต่สิ่งดีๆ กุ้งแห้งก็กุ้งแห้งดีๆ แหม่มไม่เอากุ้งแห้งธรรมดาที่มาทำนะคะ ทุกคน ทุกอย่างดีหมดค่ะ เพราะแหม่มคิดว่าแหม่มเป็นคนกิน แหม่มก็อยากคนอื่นกินของดีๆเหมือนกัน เดี๋ยวไงเดี๋ยวอีกสักครู่เดี๋ยวมารอดูนะคะ เมนูผัดไทยกุ้งสดผัดไทยโบราณครัวสิงโตจะอร่อยแซ่บขนาดไหนนะคะ อร่อยจริงอร่อยจุงอร่อยจังค่ะ ขอบคุณทุกๆคนค่ะ